สวัสดีตอนเช้ากันทุกคนพี่แป้งชมมีของฟรีจะมาบอกน้องๆทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเอาของฟรีเนี่ยน้องเช็คก่อนนะคะ ว่าของเนี่ยมันเหลือกี่ชิ้นแล้วนะคะ ไม่งั้นทำไม่ทันนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นทรงผมหางม้าสีดำของผู้หญิงแบบนี้แจกทั้งหมด 3,000 ชิ้นค่ะ และชิ้นที่ 2 จะเป็นกระเป๋ายูนิคอร์นแบบนี้น่ารักมากๆ แจกเพียงแค่ 5,000 ชิ้นเท่านั้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ map เป็น map เดิมเลยค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่แป้งก็ลงไปนะคะ เพราะเขาอัปเดตทุกวันอาทิตย์ตอนตี 2นั่นเอง และเมื่อน้องๆเข้ามาให้น้องๆทำการกด play ได้เลยค่ะสำหรับใครที่เคยดูพี่แป้งชมเล่นแล้ว หรือได้ของฟรีจากแบบนี้แล้วน่าจะรู้วิธีการเล่นกันอยู่แล้วนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะน้องๆทรงผมเหมือนครั้งที่แล้วคือน้องๆเนี่ยจะต้องมีนะคะสัตว์เลี้ยงให้ถึง post-teen นะคะทั้งหมด 16 ตัวนั่นเอง และทำการฟักไข่ออกมาทั้งหมด 75 ตัวค่ะจะได้กระเป๋าซึ่งน้องๆจะเห็นว่าสัตว์เลี้ยงของพี่แป้งเนี่ยมีตั้งแต่ baby นะคะน้องๆแล้วก็ preteen คือเตรียมที่จะเป็นวัยรุ่นนั่นเองพอมันเป็น preteen ปั๊บนะคะน้องๆมันก็จะกลายเป็น teen แล้วก็จะเป็น post-teen ค่ะซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถดูได้นะคะว่าตัวเองเนี่ยมี newborn นะคะเพิ่งเกิดหรือ baby หรืออะไรเงี้ยเอามาต่อยอดนะคะให้เป็น post-teen ทั้งหมด 16 ตัวสำหรับใครมีไข่นะคะ ยิ่งดีเลยค่ะน้องๆฟักไข่ออกมานะคะให้เป็นสัตว์เลี้ยงทั้งหมด 75 ตัวก็จะได้กระเป๋านั่นเองค่ะ และคนที่เข้ามาเล่นใหม่นะคะ ตอนแรกน้องๆจะมีไข่ให้เปิดอยู่แล้วทั้งหมด 4 ตัวนะคะ พอเราฟักออกมาแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยทำการไปฟาร์มนะคะ โดยการเก็บเบอร์รี่นั่นเอง ซึ่งเรานะคะจะต้องใช้เบอร์รี่นะคะ ในการไปซื้อไข่ค่ะ และแต่ละครั้งในการที่เราซื้อไข่มันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใครที่ซื้อไว้ครั้งที่แล้วเนี่ยแล้วยังไม่ได้ฟักไข่ถือว่าโชคดีไปนะคะน้องๆส่วนใครนะที่เป็นเริ่มต้นใหม่ก็ทำการซื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวเองเนี่ยจะซื้อครบ 16 ตัวหากอยากได้ทรงผม หรือซื้อทั้งหมด 75 ตัวเอามาฟักอยากได้กระเป๋าพี่แป้งจะอธิบายคร่าวๆนะคะ ไม่อธิบายเยอะและอธิบายทุกคลิปเลยนะคะ ว่าการที่ทำให้สัตว์เลี้ยงของเราโตขึ้นเนี่ยค่ะน้องๆเราจำเป็นที่จะต้องดูแลเขานะคะ ในการอาบน้ำป้อนอาหารกอดเขาเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ไข่เนี่ยฟักเร็วขึ้นนะคะน้องๆแล้วก็จะทำให้เลเวลเรา up ไปถึง post-teen นะคะน้องๆก็จะได้ทรงผมนั่นเองพี่แป้งฟักไข่ออกมา 2 ตัวก็จะขึ้น2/75 แล้ววันนี้นะคะพี่แป้งจะสอนการใช้ bug นะคะที่จะทำยังไงให้สัตว์ของเราเลเวลไวๆขึ้นนั่นเองเพราะพี่แป้งก็มีสูตรเหมือนกันค่ะซึ่งเราดูแลไปเรื่อยๆเลยนะคะน้องๆจนกว่าจะมีอีหัวใจที่เป็นสีรุ้งแบบนี้ให้น้องวิ่งกลับไปที่น้ำพุนะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆก็ทำการแช่นะคะ แล้วดูหลอดของตัวเองด้วยว่าหลอดของตัวเองเนี่ยถึง 100% หรือยังเพราะน้องๆหลอดถึง 100% แล้วปั๊บนะคะ ให้น้องๆออก map แล้วก็เข้ามาใหม่อีกรอบนึง แล้วน้องๆก็มาแช่เหมือนเดิมจนกว่าจะ 100% มันสามารถทำได้ทั้งหมด 3 รอบนะคะ จนกว่าเวลามันจะหมดนะคะน้องๆมันจะทำให้หลอดแบบนี้วิ่งไวขึ้นนะคะพี่แป้งแนะนำว่าน้องๆรีบมาทำกันเลยดีกว่านะคะ เพราะมีไอ้หลังเนี่ยมันทำเตรียมไว้เยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ใครที่อยากได้มันจะต้องใช้เวลาค่ะรีบมาทำตั้งแต่เห็นคลิปนี้ด้วยนะ ใครที่ได้แล้วคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยล่ะ